ช่วงเสริมความรู้
สนุกสนาน
เสริมความรู้วันนี้เสนอตอน
ครับ สร้างแผนสิบล้านก่อนเกษียณคุณแพท
เฮ้ยมันทำได้แสนสิบล้านกว่าเกษียณ
ผมนี่วันนี้อันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยนะแต่ว่าอันนี้เขาเรียกเป็นโลกเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลมา
อ่าอ่า อันนี้ภาพอะไรที่คุณขึ้นมานี่ภาพอะไร
ของแดกสิวะ
<laughs> มันอะไรไง
ของกินนะครับอันนี้เนี่ยก็คือของกินที่
เออ
ชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่ง
อ่าอ่า
กินเป็นประจำยี่สิบปีกินทุกวัน
โอ้โห
คือพูดง่ายกินแบบ กินง่ายกินถูกอ่ะอ่าก็จะเห็นเนี่ยบางวัน
อ่าอ่าอ่าคือซื้อจากเหมือนร้านสะดวกซื้อเลยนะอย่างเงี้ย
อ่าใช่เขาเนี่ยเขาบอกว่า
มาม่ากับไข่
อ่ามาม่าไข่เต้าหู้มีอยู่แค่เนี้ยอ่ามีบ๊วยเค็มหน่อยมีไอ้สาหร่ายห่อไอ้อะไรไอ้สาหร่ายปรุงรสห่อห่อฉีกเค็มๆอ่ะ
เต้าหู้ เออ ตอนนี้เป็นอะไรเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งไปแล้ว
ตอนนี้เห็นว่าแกผ่าตัดออกไป <laughs> สองลูกแล้ว ไม่อันนี้อันนี้ก็คือ เขาบอกว่าอาหารนี่แกพูดนะอาหารเย็นวันนี้ค่อนข้างธรรมดาเหมือนเคยครับแต่ไข่ก็เป็นของฟุ่มเฟือยไปสุดแล้ว
เออ
ผมใช้ชีวิตแบบนี้มายี่สิบปีตอนนี้เขาอายุวันไอตอนที่พูดเนี่ยอายุสี่สิบห้า
อ่าสี่สิบห้าเฮ้ยเท่าๆพวกเราเลยนะ
เออพอเท่าเลยนะ ยี่สิบปีแล้วประหยัดเงินได้มากกว่า เก้าสิบสี่จุดเจ็ด ล้านเยน ตอนนี้ผมกินอะไรก็อร่อยไปหมดฮะเพราะว่าลิ้นผม
พัง ลิ้นพังไปแล้ว ไอ้ห่ามึงกินมาม่าทุกวันมึง มึงตัวเหลือง
ลำไส้แกก็รู้สึกจะ เฮ้ยอันนี้คือเขาเป็นเขาเป็นคนตั้งเป้าหมายไว้ เหลือง
ตัวเหลือง เพื่อนผมเป็นเหี้ย ตัวเหลือง
ไอ้ยี่นี่ไม่จบ เขาบอก เขาจบมาตอนปีสอง ไอ้เหี้ยสัส โอ้ย ไอ้ที่เราจะไปตัดรายการได้ไหมเนี่ย
นี่มันสดไหมอะ
ไม่ใช่แล้วแล้วถ้าเอาช่วงกูไม่ออก สตาร์ เห็นใจกล้องเลย
เฮ้ยอย่างเงี้ยดูเลียวดูเลียว
เอางี้
จริงใจจริงใจอ่ะเขารวยยังไง
เขาตั้งเขาไม่รวยเขาตั้งเป้าเลยตั้งแต่ยุคสองพัน เศรษฐกิจญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยดี หางานก็ลำบาก แล้วเขาบอก เขาบอกเขาจะเก็บให้ได้ร้อยล้านเยน
ร้อยล้านเยน
จะได้เกษียณเร็ว
โอเคโอเคโอเค
อ่าแต่ตอนอันนี้เขาก็ทำงานก็คือหนึ่งเขาใช้ชีวิตแบบ ถูกประหยัดอะ ข้าวก็กินแบบนี้นะแล้วก็นอนอ่าเช่าห้องเช่าห้องหออยู่เนี่ยอยู่ญี่ปุ่นนะ
เขาชื่อ
เดือนละเจ็ดพันกว่า
มึง ชีวิตมึง
ไม่แล้วก็บอกเนี่ยเขากินของง่ายๆนะแล้วบอกว่าเห็นเห็นมันนี่ราคาถูกแล้วนะ
กูรู้แล้วทำไมมึงมีเป็นโอ้ยมึงมีเป็นห้าสิบล้าน มึงใช้ชีวิตเงี้ย
ไม่ใช่กู โอ้
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออเนี่ยก็เห็นไหม เขาบอกว่าเนี่ยที่เห็นทุกวันเนี่ยที่เขาซื้อเนี่ย ว่าประหยัดแล้วเนี่ยแต่เขาจ่ายจริงๆนะประหยัดกว่านี้อีก
อ๋อ
เพราะว่าสินค้าบางอย่างเนี่ยเขาเข้าเซเว่นแล้วเขาหยิบโดยไม่ชำระเงิน
ไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าผมถึงมีวันนี้ได้
โอ้น่านับถือจริง
เชี่ย โอ้
ต่อ ต่อเลยต่อเลย
ตอนนี้ยี่สิบปี สี่สิบห้าเขาบอกเขามี เก้าสิบสี่จุดเจ็ด ล้านเยนแล้ว
โอ้เยอะ เยอะมากๆนี่จะร้อยล้านแล้วเนี่ย
นี่ไง เนี่ยตั้งเป้า
หูร้อยล้านเลย
ร้อยล้านเยน
ยี่สิบห้าล้านบาท
ยี่สิบห้าล้านบาทอันนี้หารจริงๆจริงๆน้อยกันนิดหน่อยนะแต่ว่าโอเคเอาประมาณเนี้ย
เออ
กินประหยัดยี่สิบปีลดค่าใช้จ่ายปัจจุบันมีเงินเก็บ เก้าสิบสี่จุดเจ็ด ล้านเยนยี่สิบสามล้านบาท
อ่ะแล้วคอมเมนต์ในญี่ปุ่นว่าไง
คอมเมนต์คนญี่ปุ่นก็บอกว่าโอ้โหกิโมจิ ไม่ใช่เขาบอกผมอยากมีชีวิตเรียบง่ายแบบนี้จังนะ
โอ้
ฉันคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีมากและฉันคิดว่าฉันจะทำ
โอ้แล้วคอมเมนต์ในประเทศประเทศไทยอ่ะ
อ่า ประเทศหนึ่งแล้วกัน เขาบอกอันนี้อันนี้ออกมาเป็นปีแล้วนะเออก็ไปนั่งเปิดคอมเมนต์คนไทย
อ่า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 
มันเก็บไว้ทำไม เก็บไว้ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แดกเลย ไอ้สัส ไอ้นี่บอกความสุขของชีวิตมึงคืออะไร บอก เก็บไว้ตายก็อด
ไอ้ห่า
เห็นไหมไม่เซ็น
เห็นเลย เหมือน
ไม่เซ็น
ไม่เส้นเหมือนพวกเราเลย มึงโคตรบูลลี่เขาเลย นี่เขาเรียกบูลลี่ มึงเข้าใจ เข้าใจเปล่าวะ
เออ
โอ้ย
โอ้
อ่ะแล้วแล้วประเด็นคืออะไรประเด็นคืออะไร
อ่ะ ประเด็นคือทุกคน โอเคของเขาในยี่สิบห้าล้าน
อ่า
ของเราคนไทย
ห้าสิบ
เชี่ย สิบล้านก็พอแล้ว
สิบล้านก็พอแล้ว
สิบล้านก็พอแล้วแต่นี่คือเอาเฉลี่ยคนคนญี่ปุ่นเนี่ยนะ เขาบอกมนุษย์เงินเดือนอันนี้คนที่เขาทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนออฟฟิศเนี่ยนะ
เออเออเออ
บอกว่าโอเคค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาบอกค่ากินเนี่ยเขาแทบไม่ได้จ่ายเลย เพราะว่าขโมย
มันจะมีประเด็นไหมเนี่ย กูสงสัยคนนี้ก็ตั้งใจจะมาดูหาความรู้จากเสริมความรู้
อ่าไอเดียเขาบอกอะไรนะ เครื่องดื่มชูกำลังพวกเนี้ย
เออ
เขาก็บอก มันจะมีแจกฟรี มันก็ไปเอาเข้ามาอีก โอ้ ไม่แต่คือประเด็นคือ ใช้จ่ายน้อยมาก
ใช้จ่ายน้อยใช้จ่ายน้อย
แต่คนนี้เขาไม่ได้ลงทุนนะเขาก็บอกว่าเขาลงทุนหุ้นน้อยมา
คือเขาเก็บเงินอย่างเดียวเลย
เก็บเงินอย่างเดียวเข้าเข้าธนาคารหมดอะไรเงี้ยนะ อ่าเราก็มานั่งดูว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ไหม
อ่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหม
<coughs> คนไทยสิบล้าน
อ่ะ อ่ะ
อ่าแต่ว่าต้องเขียมและเก็บให้ได้เต็มที่มีเครื่องมืออันนึงอ่าให้ท่านไปลองใช้ดู
อ่าอ่าอ่า
ลองสแกน คิว อาร์ Code อันนี้อยู่ใน Bualuang Wealth Connect นะครับ
อ่าโอ้โห
<coughs> ท่านตั้งเป้า
มึงมึงจะตายอะ กลัวมึงจะตาย
ท่านตั้งเป้าไว้
คลิปหน้าไม่เจอคุณเสริมศักดิ์แล้วเข้าโรงพยาบาล
ท่านตั้งเป้าไว้จะออมเท่าไหร่อ่าอ่าเปิดมาเนี่ยหน้านี่สแกนนะลองสแกน
สแกนสแกน
อ่าหรือเข้าลิงก์ตามนี้ก็แล้วกันปุ๊บพอดีเราเปิดมาให้ท่านเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ่าก็จะมาโผล่ด้านนี้สร้างแผนการลงทุนแบบคุณกับ บี โอ เอส Private Fund
อ่าฮะ
อ่าสมมติตะกี้เราบอกว่าที่เท่าไหร่ตัวเลขสิบล้าน
สิบล้าน
เท่าไหร่วะ อ่าสิบล้าน เงินเริ่มต้นพร้อมลงทุนตอนนี้มึงเก็บเท่าไหร่สมมติเราสตาร์ทเริ่มทำงานตอนอายุยี่สิบห้ามีเงินออมประมาณสักสองแสนบาท ถึงไหม
โอเคโอเคได้ได้
อ่าสองแสน
สองแสน
พันหมื่นแสนอ่า
เยอะชิบหาย
อ่าแสนหนึ่งอ่ะแล้วกันอ่ะ อ่าแสนหนึ่งเริ่มทำงานมีแสนหนึ่ง สตาร์ททำงานอ่ะเฉลี่ยมนุษย์เงินเดือนเราเนี่ย
อืม
รายได้ทั้งชีวิตเลยประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยเฉลี่ย
โอ้
ต่อเดือนเอาคนทั่วไปเนี่ยเป็นไปได้สี่หมื่นได้ไหม
อ่ะ อ่ะสมมติสี่หมื่น
สี่หมื่นถ้าเราสี่หมื่นเมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาบอกค่าใช้จ่ายก็ค่าเช่าเจ็ดพัน กินนี่แทบจะศูนย์เลยเพราะขโมยมา <laughs> อ่ะสี่หมื่น ถ้าคุณเขียนแบบนั้นยี่สิบปีเนี่ยนะ สี่หมื่นคุณคิดว่าคุณออมได้เท่าไหร่ของสี่หมื่น
นี่มึงเก็บเหมือนกันเหรอมึงออมได้ห้าหมื่น แม่งขโมยตังค์เลย
อีกหมื่นนึงขโมยมา เอากลมๆสองหมื่นอ่ะ
อ่าสองหมื่นครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่งสองหมื่นสองหมื่นนี่ก็คือปีละสองแสนสี่
อ่าอ่าอ่า
สองแสนสี่นะอ่ะคุณเริ่มทำงานกี่ปีคุณเกษียณ
ให้สามสิบปีเลยอ่ะ
สามสิบปีอ่ายี่สิบห้าเกษียณสามอ่าห้าห้าปึ๊บ
อ่ะ
จะไปสิบล้าน โอ้อย่างนี้ถึงแน่นอน
เออเออ
ถ้าคุณเขียนอย่างนี้นะ
เออ
อ่าเขียนอย่างนี้เนี่ยปุ๊บเพราะว่าคำนวณมาแล้วเนี่ยคุณลงทุนเอาแค่ หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคุณก็ได้เออคุณได้สิบเงินต้นเงินต้นเฉพาะเงินต้นคุณก็เจ็ดล้านสามแล้ว
อ๋อน้อยมากน้อยมาก เออ
เจ็ดล้านสามแล้วลงทุนตามนี้เนี่ยสามสิบปีคุณก็จะได้ละสิบล้าน
อ่า
ด้วย return ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์จะไป
ถ้าเขียนอย่างนี้เงินเริ่มต้นไม่มีก็ยังทำได้เลย
อ่าได้เลยอ่ะสตาร์ทที่ศูนย์เนี่ยอ่า
เออนี่แบบไม่มีตังค์เริ่มต้นเลย
อ่าแล้วก็เก็บ สองเปอร์เซ็นต์อ่า
โอ้ยสองเปอร์เซ็นต์โอ้ยอย่างนี้
ชัวร์
อันนี้ทำได้ทำได้
ได้ชัวร์ทำทำได้ทำได้จะเพิ่มเงินต้นไอจะเพิ่มเงินปลายทางหน่อยไหมเป้าหมาย
เออ
เอาไปสักสิบห้าล้านอ่ะ เริ่มคำนวณอ่ะ
อ่ะสี่อันอันนี้อันนี้เริ่มเริ่ม
สี่จุดสามเก้า
make sense แล้วเริ่ม
อ่าเริ่ม make sense สี่จุดสามเก้า
make sense แล้ว
แล้ว สี่จุดสามเก้า ก็คือด้วย สองแสนสี่หมื่น ต่อปีสามสิบปีเจ็ดล้าน
ไอ้ที่สองหมื่นนี่หมายว่าตอนเริ่มอาจจะเริ่มหนึ่งหมื่นนะแล้วพออายุมากขึ้นเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นคือเฉลี่ยก็คือประมาณนี้
ถูกต้องถูกต้องเพิ่มขึ้นก็ต้องออม อ่า
เออ
คือเงินก้อนสุดท้ายที่ออมมันอาจจะต้องเกินมากกว่า สองหมื่น นะอ่าเพราะว่าคุณเงินเดือนสูงแต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ คือตอนแรกมันน้อยแล้วมันก็ค่อยๆเพิ่ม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 ขึ้นมา
อ่าใช่ หลักการนี้เฉลี่ยง่ายๆคุณแพท
อืม
สตาร์ทเงินเดือนเริ่มต้นอ่ะสมมุติ สองหมื่น
เออ
เงินสุดท้ายเลยปลายทางที่ คุณเกษียณเลย let's say สมมุติ แปดหมื่น
เออเออ
สมมุตินะจนงาน สองหมื่น บวก แปดหมื่น ได้เท่าไหร่แสนหนึ่งแสนหนึ่งหารสองก็คือเหลือ ห้าหมื่น ก็คือรายได้เฉลี่ยทั้งชีวิตคุณก็จะประมาณ ห้าหมื่นเอาต้นบวกปลายหารสองเอาง่ายๆอ่า
อืมอืม อืมประมาณนั้นคำนวณมาแล้ว
คำนวณมาแล้วอ่าแต่นี่อ่ะก็เอาเอา สี่หมื่น แล้วใช้ครึ่งหนึ่งก็เป็นสอง แล้วบอก สี่จุดสามเก้า จะทำอย่างไรให้ได้ สี่จุดสามเก้า นี่ครับบัวหลวงเรามีบริการตัว private fund มันจะคำนวณให้เลยว่าโอเค ด้วยด้วยเป้าหมายอันเนี้ย สี่จุดสามเก้า เนี่ยคุณใช้พอร์ตแบบเสี่ยงกลาง
อันนี้แค่เสี่ยงกลางเองนะ
เสี่ยงกลาง moderate เอ่อ
เออ
moderate นะก็จะ return จะอยู่ประมาณ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราเอาผลตอบแทนเฉลี่ยของปีที่แล้วมาประมาณอยู่ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าถ้าท่านลงทุนตามเนี้ยนะสามสิบปี จะกลายเป็นยี่สิบสามล้าน
โอ้เกินเป้าหมายเลยนะ
เกินเป้าหมายเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยต้องการประมาณสัก สี่จุดสามเก้า
เออ
อีตัวนี้เนี่ยมัน range มันอยู่ออกมาก็ประมาณสักหกอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อ่าเพราะงั้นเนี่ยก็ใช้เป็นเครื่องหมายไอ้เครื่องมือในการออมอ่าแต่บอกว่าเฮ้ยถ้างี้ หมายอย่างงี้ สามสิบปีบอกอ่ะถ้าเราจะแค่ยี่สิบปีเหมือนตาหนุ่มเมื่อกี้ คนญี่ปุ่นเมื่อครู่เนี่ยทำได้ไหม
อ่า
ได้แต่ว่าคุณต้องโอ้โห return คุณต้อง เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเพราะงั้นคุณอาจจะต้อง
อืมอืมอืม
ลดเงินเงินเงินปลายทางไปสักอ่ะเหลือสิบสองล้าน อ่ะคำนวณสิ อ่ะเป็นสิบล้านแล้วกันอ่ะ
อ่ะสิบล้าน
อ่าสิบล้าน ปึ๊บปึ๊บ อ่า หกจุดห้าหก หกจุดห้าหก ก็อยู่พอร์ตไหนก็อยู่พอร์ต moderate เหมือนเดิม
ก็อยู่กลางอยู่กลาง
อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเงินต้นคุณสี่ล้านแปดนะสุดท้ายปลายทางคุณกลายเป็นสิบล้าน ด้วย moderate moderate เนี่ยปุ๊บสิบล้านกลายเป็นสิบล้านหนึ่งแสนสองหมื่นด้วยระยะเวลายี่สิบปีนะอ่าเห็นไหม
อืมอืม
พอ
แต่มันมีพอร์ตทั้งเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงด้วยนะถูกป่ะถ้าคนชอบเสี่ยงสูงก็เลือกเลือกจัดด้วยความเสี่ยงสูงได้นะ
ใช่ใช่ก็ ได้ถูกต้องก็มันก็จะคำนวณให้บอกว่าอ่าถ้าเงินก้อนเดียวกันแต่คุณไปเสี่ยงสูงเนี่ยคุณจะกลายเป็นสิบสามล้าน
สิบสามล้านก็เกินเป้าได้
ก็เกินเป้าได้อ่าเพราะงั้นเนี่ยสตาร์ตตอนแรกเนี่ยเราก็อาจจะเสี่ยงสูงได้เพราะอายุเรายังไม่มากก็ค่อยๆเติมไปอันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการวางแผนนะครับก็จะออมได้อย่างคุณนิรนามชาวญี่ปุ่นท่านนี้หรือไม่อย่างไร
อืมอืม อ่า
แต่ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนแกก็โรคไตด้วย หลายๆอย่างฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากจะฟังเรื่องอะไรให้คุณแพทเล่าก็ว่ากันมานะครับเผื่อมี คุณแพทก็อาจจะมี ไอเดียนะความคิดต่างๆวันนี้คบพวคิดแบบภาววิทย์เราสองคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีทุกท่านขอบคุณมากๆครับ